ก้อย รัชวิน จับมือสามีตูนบอดี้สแลมบอกเล่าเรื่องแปลกหลังไหว้องค์เทพ ก้อย รัชวิน ควงสามีตูนบอดี้สแลมบอกเล่าเรื่องแปลกหลังมาวัดแขกไหว้พระแม่ลักษมี และองค์เทพศักดิ์สิทธิ์เป็นครั้งแรก เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวนักแสดงสาวก้อย รัชวิน กับสามีสุดที่รัก ตูนบอดี้สแลม ปัจจุบันกำลังจะมีทายาทคนที่สองเป็นลูกสาว ให้พี่ชายอย่างน้องทะเลได้มีเพื่อนเล่น ถึงวันนี้นับถอยหลังอีกไม่กี่สัปดาห์แล้ว แฟนคลับก็จะได้ร่วมยินดี และได้เห็นหน้าลูกสาวของทั้งสองคน และก่อนจะคลอดลูกสาว ก้อย รัชวินได้บอกเล่าการเดินทาง ไปขอพรและไหว้องค์เทพที่วัดแขกเป็นครั้งแรกของตูนบอดี้สแลม โดยเธอได้เขียนบอกเล่าประสบการณ์แปลกที่ได้เจอกับตัวเอง ซึ่งก้อยได้ลงภาพและเขียนแคปชั่นไว้ว่า ไอโท แฮชแท็ก พระแม่ลักษมี about เปิดประสบการณ์ไหว้วัดแขกครั้งแรกให้สามีค่ะ เรื่องของเรื่องคือ ชื่อจริงพี่ตูน อาทิวรา แปลว่าหมูป่า ที่เชื่อกันว่าเป็นปางหนึ่งของพระวิษณุที่อวตารลงมา และพระแม่ลักษมี เป็นชายาของวิษณุ ซึ่งวันนี้เป็นวันดิวาลี ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวอินเดีย และเป็นวันบูชาพระแม่ลักษมีด้วย เราสองคนเลยตั้งใจมากราบขอพรพระแม่และองค์เทพที่นี่กัน มาครั้งแรกก็เจอเรื่องแปลกๆที่ไม่น่าเชื่อเลย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในเพจ รัชวินเจอร์นี่วันพรุ่งนี้นะคะ #ดิวาลี อดใจรอเรื่องเล่าของเธอได้เลยจ้า